เก๋ไก๋ปล่อยโฮทำพี่วู้ดดี้ถึงกับน้ำตาคลอไปกับเรื่องนี้ อีกหนึ่งนักแสดงยูทูบเบอร์สาวชื่อดัง เก๋ไก๋สไลเดอร์ หรือเก๋ไก๋ณัฐธิชานามวงศ์ โดยเราจะเห็นผลงานของเธอผ่านโซเชียลมากมาย มีแฟนคลับชื่นชอบและติดตามความเก่ง ความน่ารักของเธอจำนวนมาก แต่เบื้องหลังรอยยิ้มที่เราเห็นก็มีเรื่องที่เธอเองไม่เคยบอกใคร แล้วพอเล่าปุ๊บก็ทำน้ำตาไหลทันที ที่เปิดใจไว้ในรายการ WoodyFM ซึ่งพี่วู้ดดี้ถามว่าเหนื่อยไหม เก๋ไก๋บอกว่าเหนื่อยนิดนึงและถามต่อว่าเรื่องอะไรที่ไม่มั่นใจที่สุดเก๋ไก๋บอกว่าพูดไม่ฉะฉาน แล้วก็คิดวนน้ำตาคลอทำอะไรแล้วคิดว่าเรายังทำให้คนอื่นรักหรือชอบไม่ได้ ไม่สวย ชอบบอกกับตัวเองว่าเรายังไม่สวย เราต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ไปหาทำแต่มันไม่เป็นตัวเรา มันก็ไม่มั่นใจเรื่อยๆ มันกระทบเรื่องหนึ่งก็กระทบไปหลายๆเรื่อง ทำอะไรก็คิดเยอะเป็นกังวลไปหมดเลย ร้องบ่อยมากแต่ไม่มีใครเห็นร้องไห้แบบอ่อนแออะแล้วมีคนบอกว่ามาได้ทุกวันนี้เพราะไป เราทำไปด้วยกันเราได้ด้วยกัน แต่พอวันหนึ่งเราหยุดคนเขาก็บอกว่าเราทำต่อไปไม่ได้แล้ว ไม่ดีไม่ปัง เพราะว่าเราไม่มีเขาแล้วเราก็เชื่อแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ใคร พี่วูดดี้ได้ปลอบว่าน้องเป็นคนพิเศษมากเลยรู้ไหม น้องสร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนมากมาย คนกี่ล้านคนรักคุณชอบคุณติดตามคุณเป็นกำลังใจให้คุณอยากเห็นคุณมีความสุข ไม่เคยตัดสินคุณเลยว่าคุณพูดผิดพูดถูกไม่เคยบอกว่าคุณไม่รู้เรื่องไม่เคยพูดว่าคุณแต่งตัวไม่ดี ไม่สวยวันนี้คนที่พูดเขาไปหมดแล้วเหลือแต่ตัวเราเองพูดบทเดิมๆกับตัวเอง ฉันพูดไม่รู้เรื่องไม่ดีพอ ไม่สวยพอวนแล้ววนเล่ากลายเป็นผู้อำกับตัวเองจนนักแสดงคนนี้ไม่รู้จะเล่นบทอะไรแล้ว วันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ดีการร้องไห้คือการได้ปลดปล่อยการร้องไห้คือการระบายมันคือการงดงามด้วยซ้ำถ้าคุณไม่เก่งจะมาถึงจุดนี้ได้ไงครับ 15.9 ล้านฟอลเรามาวันนี้ได้เพราะทุกอย่างในจักรวาล